สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ไปตลาดคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฝนตกลิ้นน้อยๆ ไปเป็นประจำพี่น้อง เป็นปกติไปเสมอฝนตกลิ้นน้อยๆมื้อนี้ ฝนตกลิ้นน้อยๆ ตกบ่แห้งดอกครับ เอาบรรยากาศข้างทางมาให้เบิ่ง มื้อนี้ครึมๆฟ้าครึมฝน ไปเรื่อยๆนี่แหละพี่น้อง ระยะทางก็ประมาณ 25 โลละมั้ง ฝนตกลิ้นไปเรื่อยๆ ขับรถโดยประมาทไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปซื้อของขายของบ่ค่อยดีปานใดดอกซุมื้อนี้ ก็ซื้อมาไว้มื้อหนึ่งขายสองมื้อ แล้วค่อยไปใหม่ ช่วงนี้บ่ค่อยดีปานใด บ่คือแต่ก่อน จั่งใดก็ ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาบรรยากาศข้างทางมาให้เบิ่ง เข้าสตึกฝนตก แต่เมื่อวานเนี่ยตกแฮงเขาว่า ตกแฮงอยู่สตึก ถ้าอยู่แถวสตึกก็คงสิฮู้เนาะว่าอยู่ถนนเส้นใดเนาะตอนนี้ <laughs> ไปเรื่อยๆ คนเฒ่าขับรถบ่แฮงดอก ไปเรื่อยๆ ถึงคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆ บ่ได้ไปซีเรียสปานใดดอกครับ การขับรถ บ่แม่นวัยรุ่นคือเพิ่นเนาะ ก็ไปเรื่อยๆ ซื้อของมาขาย ไปจั่งซี้แหละ เอาบรรยากาศข้างทางให้พี่น้องเบิ่งเนาะ รถบ่ค่อยหลายดอก มื้อนี้วันเสาร์ วันเสาร์ วันเสาร์ โอ้ ขับมามื้อนั้นน่ะเนาะ หมามาตำรถ บ่แม่นรถตำหมา <laughs> แต่บ่เป็นหยัง เบรกอยู่ก็ บ่เป็นหยัง น้อยๆ บรรยากาศเบิ่งเอาพี่น้อง เริ่มเซาตกแน่ละ เซาแล้วบัดนี้ แต่อากาศครึ้มครึ้ม แถวป่ายางหลายตัว แถวสตึกนี่ปลูกยางหลายพี่น้อง นี่แหละแถวใกล้สิถึงบ้านหนองเกาะแล้ว มีแต่เขาแซงเฮา เฮาบ่เคยแซงเขาดอก <laughs> ก็คิดเบิ่งเอาว่าจักช้าจักไวบ่ฮู้ล่ะพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆนี่แหละ จักช้าจักไวแล้วมีแต่เขาแซงไปอย่างเดียว คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ ลุงหวนพาเที่ยว สวัสดีครับ